เผ็ดที่ไหนเนาะ
เฮ้ยถุงเดียวก็พอแล้วจะหมดเหรอ
ไม่หมด
สองถุงก็หมดแล้ว
ดีกว่าให้ไก่กิน เอาน้ำให้ผมกินหน่อย ขอน้ำกินสองขวดเลย
โอ้ยมันคือแดงจังครึ่งนี่สิ เผ็ดด้วยเนี่ย
มันเผ็ด
เผ็ดพริกร้านนี้เผ็ดอย่าใส่เยอะ
ไหน ก็ใส่มาสองช้อน
จะโดยจะโดย
ไม่เผ็ดที่ไหนเนาะไม่เผ็ด
สบายสบาย มันจะเผ็ดลึกๆเรื่อยๆ
ไหน
นานเข้านานเข้าแล้วมันจะเผ็ดขึ้นเผ็ดขึ้น
เนี่ย ที่บ้านเผ็ดกว่านี้อีก บ้านที่คั่วใหม่มันเผ็ดกว่านี้ ไม่เผ็ด
รถวิ่งดีมากเลย เอาจอดรถทำไมรถวิ่งดีอย่ามาจอด กินหน่อยๆมากเลย เกาเหลาข้าว
โอ้ใส่แบบพริก
ปั๊บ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 
สุดท้ายแล้วฝักเรา
เฮ้ย
หมูด้วย
อุ้ย น้ำลายไหลขนาดกินอิ่มแล้วยังน้ำลายไหลตามเลย